จากเสียงของเกษตรกรที่เล่าสู่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ จากที่ท่านได้รับชมมานะคะ จะมองเห็นได้ว่า ผลผลิตที่เกิดขึ้น สภาพต้นที่เกิดขึ้น สภาพดินที่เกิดขึ้นที่มีความเปลี่ยนแปลง ในทิศทางที่ดีขึ้นนั้น เกิดจากการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ปุ๋ย นะคะ จากที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ปรับเปลี่ยนมาเป็นการใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริม โดยเฉพาะในส่วนของบริษัทไทยเบสเรานำเสนอในตัวของพญาหงส์พญาหงส์ประกอบไปด้วย ปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริม 10 ตัว ซึ่งมีคุณภาพสูงนะคะ แล้วยังบวกซิลิก้าเข้าไปอีก 40%ในปุ๋ยของเรามีทั้งแคลเซียม แมกนีเซียมกำมะถัน เหล็ก สังกะสี โบรอน แมงกานีส เติมเต็มครบถ้วนธาตุอาหาร จึงส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรที่ได้ทดลองใช้ปุ๋ยพญาหงส์ร่วมกับเคมีนั้น ได้ต้นที่ต้านทานโรคได้น้ำหนักผลผลิตที่เพิ่มขึ้นกว่า 30%ถึง 50%ตลอดทั้งยังปรับปรุงสภาพโครงสร้างดินทำให้ระบบรากพืช สามารถเดินได้ดีและหาอาหารได้ดี อย่างไรแล้วขอฝากพี่น้องเกษตรกรในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ปุ๋ย เพื่อเสริมสร้างรายได้และผลผลิตที่ดีขึ้น กับพญาหงส์ ผลิตโดยไทยเบสโฮลดิ้งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ